สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาทุกคนเลยนะครับคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับอาจารย์มาบ้างเนาะ อาจารย์ขอแนะนำตัวก่อนเลย อาจารย์ชื่ออาจารย์พัฒนเดช คำวัตร์นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์นโมเนาะสำหรับเทอมนี้ อาจารย์ได้รับหน้าที่ในการสอนพวกเราระดับปวสเนาะ1/13 ในรายวิชาการขายเบื้องต้นนะครับ อาจารย์บางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะเพราะว่าอะไรหนึ่งเลย อาจารย์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาห้องเรานั่นเองเนาะส่วนในเรื่องของช่องทางการติดต่อ หรือว่าจะติดต่ออาจารย์ก็ตามเนาะใดๆ ไม่ว่าจะถามเรื่องคะแนนถามเรื่องอะไรก็ได้ลูกสารทุกข์สุขดิบเนาะช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะครับสำหรับเทอมนี้เนาะอาจารย์มีหน้าที่ได้รับหน้าที่ในการสอนพวกเราในรายวิชาการขายเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาชี้แจงรายละเอียดในส่วนของคะแนนก่อนนะครับ คะแนนเก็บของพวกเราจะมีทั้งหมด 100 คะแนน ฟังไม่ผิดครับ 100 คะแนน แบ่งเป็นคะแนนเก็บ 60 คะแนน คะแนนเก็บ 60 คะแนนนะครับ และคะแนนสอบปลายภาคอีก 30 คะแนน เป็นเท่าไหร่แล้วเป็น 90 คะแนนนะครับ ส่วนอีก 10 คะแนนสุดท้ายนั่นคือคะแนนจิตพิสัย จิตพิสัยคืออะไรในการมาเรียนไม่ขาดเรียน ส่งงานครบ โอเคเนาะอันนี้เป็น 10 คะแนนที่อาจารย์จะเอามาช่วยพวกเรานะครับ รวมกันเป็นทั้งหมด 100 คะแนน แต่เกรดสำหรับวิชานี้นะครับ จะไม่มีเกรด 1 1.5 2 2.5 3 3.5 หรือว่า 4 นะครับ จะเป็นแค่คำว่าผ่านกับไม่ผ่าน ฟังไม่ผิดละครับนักศึกษาจะมีแค่คำว่าผ่านหรือไม่ผ่านแค่นั้น แต่อย่าลืมว่าคำว่าผ่านกับไม่ผ่าน ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ตามงานเลยนะครับ ตามงานส่งงานให้ครบ แล้วเราจะได้ผ่านเนาะไม่ต้องลงซ่อมนะลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ
ในส่วนของวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการขายนะครับ การขายสินค้าคืออะไร ใครพอจะรู้บ้าง คิดในใจนะครับ การขายสินค้าคืออะไร คือเป็นศิลปะของการชักจูงใจให้คนอื่นเนี่ยคิดหรือกระทำตามความคิดของนักขาย หรือการขายหมายถึงกระบวนการวิเคราะห์ความจำเป็นและความต้องการของผู้มุ่งหวังนะครับ และช่วยค้นพบความจำเป็นความต้องการที่จะได้รับการตอบสนองด้วยความพึงพอใจ สไลด์ต่อมานะครับจะเป็นประวัติเกี่ยวกับการขายนะครับ ซึ่งการขายในประเทศไทยเนี่ยครับมีมาตั้งแต่โบราณนะครับ การขายมีมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณ โดยจะเริ่มจากพ่อค้าเร่นะครับที่เดินเข้าไปหาลูกค้า ซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยนสินค้า ส่วนใหญ่นะครับที่ใช้กันเนี่ยจะเป็นสินค้าในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารการกิน หรือว่าสินค้าที่นำมาอุปโภคบริโภคกันนะครับ ที่เห็นได้ในประเทศไทย ในสมัยยุคเก่าก่อนเลยก็ส่วนมากจะเป็น ในส่วนของพ่อค้าทางชาวจีนมากกว่านะครับ ที่เราเห็นได้โดดเด่น ต่อมานะครับเป็นในส่วนของประวัติการขายตรงนะครับ ในส่วนของปีพ.ศ. 2429 นะครับ เดวิดนะครับแมคคอนเนลนะครับผู้ก่อตั้งบริษัทนะครับ Avon Product นะครับเป็นบริษัทขายตรงรายแรกในด้านการผลิตภัณฑ์ของเครื่องสำอางนะครับ และผลิตภัณฑ์เสริมความงาม ต่อมาในปีพ.ศ. 2489 นะครับเป็นระบบการสาธิตของ Home Party นะครับ ต่อมาในส่วนของปีพ.ศ. 2477 นะครับคาร์ล แอล เรนบอกนะครับผู้ริเริ่มคว้าพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนิวเทรไลท์นะครับ และในปีพ.ศ. 2492 นะครับ จอห์น เว แอนเดล และริช เดโรสนะครับผู้ก่อตั้ง Amway Corporation นะครับในปีพ.ศ. 2502 นั่นเองครับ อันนี้นะครับสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นธุรกิจขายตรงนะครับที่ประสบความสำเร็จมากมายนะครับ บริษัทที่เป็นสมาชิกสมาคมขายตรงของไทยเนี่ยมี 32 บริษัทนะครับจากทั้งหมดเนี่ย785 บริษัทนะครับ ซึ่งหลักๆที่เราเคยเห็นเลยเนี่ยก็อาจจะมีประเภทของกิฟฟารีนอย่างเงี้ยครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือว่าเครื่องสำอางนะครับ ในส่วนของสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นการพัฒนาของระบบการตลาดแบบหลายระดับชั้นนะครับ ในส่วนของช่วงที่1นะครับเป็นปีพ.ศ.นะครับ2488 ถึงปีพ.ศ. 2522 นะครับซึ่งเข้าสู่ยุคสร้างฐาน ช่วงที่2นะครับช่วงปีพ.ศ. 2523 ถึงพ.ศ. 2532 นะครับเป็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดด ช่วงที่3เป็นช่วงของปีพ.ศ. 2533 ครับถึงพ.ศ. 2542 ครับเป็นการเริ่มกระจายตลาดสู่มวลชน และช่วงที่4นะครับเป็นช่วงปีพ.ศ. 2543 เป็นต้นมานะครับเรียกได้ว่าก้าวสู่กระแสโลกาภิวัตน์เลยทั้งโลกเชื่อมโยงไว้ด้วยกันนะครับ สไลด์ต่อมานะครับจะเป็นการขายตรงนะครับแบบหลายชั้นนะครับหรือเรียกว่า MLM นะครับคือการตลาดตรงแบบหลายชั้นนะครับเป็นการขายตรงที่แตกต่างออกไปจากการขายตรงแบบชั้นเดียว กล่าวได้ว่าคือเป้าหมายของการขายตรงแบบชั้นเดียวนั้นเพียงต้องการที่จะทำยอดขายนะครับให้ได้สูงสุดส่วนการขายตรงแบบหลายชั้นนะครับนั้นมีเป้าหมายที่ลึกกว่ามีเป้าหมายที่ต้องการยอดและมิตรภาพจากผู้ซื้อนะครับหรือผู้ใช้สินค้าเพื่อต้องการให้ผู้ซื้อหรือผู้ใช้สินค้าเนี่ยครับคนคนนั้นนะครับเป็นกลายเป็นผู้ขายสินค้าเสียเองนะครับ ต่อมานะครับสไลด์ต่อมาในส่วนของความหมายของการขายนะครับการขายคืออะไรคือกระบวนการในการชักจูงหรือว่าจูงใจหรือกระตุ้นให้บุคคลนะครับที่คาดหวังว่าจะเป็นลูกค้าเนี่ยเกิดความต้องการในการซื้อสินค้าและบริการที่เรานำเสนอขายนะครับ เหมือนในเช่นสมัยรัชกาลที่5นะครับชาวต่างประเทศเนี่ยได้มาเปิดห้างขายสินค้าในไทยและได้มีการจัดตั้งกระทรวงพาณิชย์ขึ้นนะครับในรัชกาลที่6นะครับ มาที่สไลด์ถัดไปนะครับจะเป็นในส่วนของลักษณะการขายนะครับหนึ่งเลยเนี่ยการขายเนี่ยเป็นศิลปะ ของการจูงใจเลยครับเป็นถึงว่าเป็นแรงจูงใจเลยก็ว่าได้นะครับ2นักขายต้องมีศิลปะในการขายและมีความรู้รอบรู้นะครับพื้นฐานในการปฏิบัติหน้าที่ ต่อมานะครับการขายเป็นงานที่ท้าทายความสามารถและมีโอกาสก้าวหน้าในสายงานอาชีพ ต่อมาเลยเนี่ยคือการขายต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ มีความเป็นอิสระในงานการขายมีความหลากหลายนะครับและมีความท้าทายเพราะปัจจุบันอย่าลืมว่าคู่แข่งเราค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของธุรกิจใดๆก็ตามนะครับมีโอกาสก้าวหน้าแล้วก็มีคำตอบที่น่าสนใจนะครับ สไลด์ถัดมานะครับเป็นแนวความคิดด้านการขายนะครับ เป็นการศึกษาด้านการจัดการตลาดนะครับโดยเน้นถึงความพยายามของผู้ขายมากกว่าผู้ซื้อ ยึดหลักว่าผู้บริโภคเนี่ยนะครับโดยทั่วไปจะมักไม่ซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทถ้าไม่ถูกกระตุ้นด้วยความพยายามทางการขายและการส่งเสริมการตลาดอย่างพอเพียงนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราไปห้างเนี่ยส่วนมากเราจะพบเจอนะครับกับเซลล์ใช่ไหมครับที่คอยนำเสนอโปรโมชันให้กับเรา ต่อมานะครับบทบาทและหน้าที่ของการขายนะครับ การขายคืออะไร การขายคือการให้ความช่วยเหลือลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าต้องการสอบถามในประเด็นใดก็ตามนะครับ การขายคือการชักจูงใจลูกค้านะครับ การขายคือการติดต่อสื่อสารระหว่างใคร ระหว่างพนักงานขายหรือว่าผู้ซื้อนะครับ การขายคือการแก้ปัญหาให้กับลูกค้าเช่นเดียวกัน ส่วนการขายคือการให้ความรู้แก่ลูกค้าเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าในการตัดสินใจหรือว่าเลือกซื้อสินค้าของเรานั่นเองครับ ส่วนสไลด์สุดท้ายของวันนี้นะครับ จะเป็นการขายแบบสร้างสรรค์นะครับ คืออะไร เป็นการขายที่สามารถจูงใจลูกค้าได้นะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้ตัดสินใจจะซื้อสินค้านี้มาก่อนนะครับ เพื่อพิจารณาตัดสินใจซื้อ ขายเชิงแนะนำหรือว่ารู้วิธีการสร้างโอกาส เพื่อแนะนำให้ลูกค้านะครับ ซื้อสินค้าเพิ่มเติม ขายอย่างบริการ เพื่อรักษาลูกค้าเพิ่มเติม เสริมสร้างพลังงานกับทีมนะครับ สามารถเข้าใจแล้วก็วิเคราะห์กระบวนการขายได้นะครับ ต่อมาในส่วนของวิวัฒนาการของการขายนะครับ ก็จะมาจากระบบการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ หรือว่าการแลกเปลี่ยนสิ่งของ ต่อมาเกิดปัญหาหลายประการนะครับ จึงพัฒนาเป็นระบบการใช้เงิน เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าแทนนะครับ
ไม่ยากเลยใช่ไหมสำหรับวันนี้ ก็จะเป็นพื้นฐานง่ายๆเนาะอาจารย์คิดว่าเราทุกคนน่าจะเข้าใจ ส่วนใครที่ไม่เข้าใจในประโยคหรือว่าตรงไหนเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันในมีตนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยซักถามกันในรายวิชาเนาะอย่าลืมงานที่อาจารย์มอบหมายให้เรา อย่าลืมทำแล้วก็ส่งเนาะเพราะมันจะเป็นคะแนนที่จะช่วยเรานะครับ บางคนไม่ทำงานส่งคะแนนก็หายไป ส่งงานล่าช้า ส่งได้ บางคนติดทำงานติดอะไรอาจารย์ไม่ได้ว่านะครับ แต่อย่าลืมว่า เราต้องตามส่งงานให้ครบไม่ว่าจะเป็นในรายวิชาของอาจารย์เอง หรือว่าอาจารย์ท่านอื่นๆเนาะ โอเคนะครับ ถ้ามีโอกาสหรือว่ายังไง ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ เราอาจจะ มาได้เจอกันในคลาสเรียนที่วิทยาลัยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Google Meet นะครับ บ๊ายบาย